โชคสำหรับชาวราศีเมษนะครับประจำวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับโชคของชาวราศีเมษนั้นมาจากงานครับแต่งานของชาวราศีเมษในครั้งนี้ให้ดูจากรายรับของคุณวันนี้เป็นหลักถ้าใครทำกิจการการค้าการขายขายของได้เท่าไหร่ลองนับยอดเงินดูว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่เอาเลขนั้นมาเสี่ยงโชคหรือถ้าบอกว่าเป็นพนักงานบริษัทพนักงานเงินเดือนเอายอดเงินที่เหลือในบัญชีหรือเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์เอายอดเงินนั้นไปเสี่ยงโชคได้ครับและเลขเด่นรอบนี้คือ 3 และ 6 สำหรับชาวราศีเมษเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้ภาพรวมดวงชะตาต้องถือได้ว่ารายจ่ายเยอะครับมีเรื่องรายจ่ายมีเรื่องการเงินที่ไหลออกในสิ่งที่ไม่คาดคิดแต่ต้องเป็นต้องจ่ายจริงๆราศีเมษเนี่ยการเงินมีเรื่องใช้จ่ายมาอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่เดือนนี้จะเยอะเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของคุณพ่อ เรื่องของความคิดสิ่งที่ลงมือทำอาจจะต้องมีการจ่ายเงินการลงทุนหรือการจ่ายเงินในสิ่งที่ คิดอยากจะทำแต่ นะครับระวังไว้นิดนึงว่าบางครั้งเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายบางครั้งจ่ายไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นดังนั้นขอให้มีสติในเรื่องของการใช้เงินให้มากที่สุดถึงแม้รายรับจะยังคงมีทิศทางที่ดีแต่มันจะจ่ายในเรื่องไม่ควรจ่ายนะครับภาพรวมดวงชะตาโดยไพ่พยากรณ์แนะนำเสริมดวงด้วย นะครับบอกให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กครับโดยเฉพาะเด็กเล็กทำบุญกับมูลนิธิเด็กจะเสริมทำให้ดวงของคุณนั้นมีเรื่องที่ดีมีโชคที่ดีเกิดขึ้นช่วงนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คอยจับตาคอยเพ่งเล็งดูพฤติกรรมดูสิ่งที่คุณทำถ้าคุณทำดีได้รับคำชมถ้าทำไม่ดีอาจจะมีปัญหาได้